สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยได้สามมือครับพี่น้องนี่นะครับ เขียวครับ สามวันนะครับสามสี่มือครับ สี่วันนี้นะครับ เริ่มเขียวแล้วครับนี่ครับ จากเหลืองๆครับ เขาเริ่มสิเปลี่ยนสีแล้วครับได้กินปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็ดีอีหลีครับพี่น้อง บ่ใส่นี่เลี้ยงไว้ห้อยแบบเพราะจะได้ปุ๋ยเลย เขียวตึ๊บ นี่ครับเน้นมองนี่ครับพี่น้องผมเน้นมองมุมนี่ครับ มองที่สามนะครับไปเบิ้งครับเขียวจน นี่ครับเขียวอึบเลยเนี่ย โอ้เรื่องเหลืองอ่ะสงสัยสิ ว่านบ่ถึงพี่น้อง สิมาวานซ้ำวานสามตัวครับเนี่ย อันนี้ก็เริ่มเขียวกันแล้วครับ โอ้โหได้กินปลา โอ้ขับปลา เก่งเหรอวะ ไปแล้ว ขาปลาเขียงข้าปลากินดีไปเลยครับ น้ำคือบกน้อยเนาะมันต้องมีหมองหัวเลยครับพี่น้อง นี่ครับน้ำบกครับ ที่ทางนี้น้ำบกครับ ฝนหมดตก เป็นอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง พอดีครับครับเขาได้กินปุ๋ยพอดีครับ อืม เขียวอึ๊บเลยโอ้ยเน้นนี่ครับนี่หมองเขียวนี่เน้นครับผมเน้นปุ๋ยครับ อืม จะต้องไปสามหมอนพี่น้อง ปุ๋ยไม่ใช่สองสอบครับนี่ครับ สองสองสอบกั้วครับมองเลี้ยงเลี้ยงกัน แดงๆนี่พี่น้อง น่าจะ วานมาถึงครับ ความแตกต่างเห็นชัดๆเลยครับ ที่บ่องไหนปุ๋ยอยู่บ้านมะหอนครับพี่น้อง นี่ประมาณสองกรัมสามกรัมครับ โอ้ยเลียนี่ อายุนี่พี่น้องน้ำไหลออกครับ นี่ครับ อัดหู้นี่มาหัวหู้นี่ครับ ผมว่าแล้ว น้ำคือโบก อืมพี่น้อง นี่ครับหูปูครับ ขออนุญาตอัดก่อนครับ อืม อัดหูหนึ่งหัวหูหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย รอเขาอัดไปเวลาน้ำมาเนี่ยครับมันหวดนี่เลยครับ เวลาฝนตกน้ำมาก็จะมานี่ไม่เห็น วันนี้บ่ถือปุ๋ยพี่น้องแดงจึ้งครึ่งครับ ทีเดียวปุ๋ยมาใส่ตัวมาเลย คู่หนึ่ง นี่ครับ ชาวนาคือสันหลังที่เป็นว่าสันหลังของชาติครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนั่นเลยครับ อย่ากดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า